เรื่องอะไร
เรื่องนี่ไงชื่ออะไรล่ะ
อ อมสุชา
ออมสุชา
เขาบอกว่าไม่ได้โด่งดังแค่ในเมืองไทยนะจ๊ะ เพราะตอนนี้เธอดังไปไกลถึงจีนเลยทีเดียวหลังสำหรับเจ้าของฉายาแบ๊วม้ามืดค่ะ หลังจากที่ออมได้ร่วมงานกับไมค์ก็ทำเอาแฟนคลับเชียร์ซะจนเป็นคู่จิ้น
อืม
ตอนนี้ที่เมืองจีนเนี่ยคู่นี้ฮิตมากเลยกำลังฮอตนะ แถมมีแฟนคลับเหนียวแน่นอีกด้วยค่ะ อีกไม่นานออมและไมค์จะมีการจัดมีตติ้งแฟนคลับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ ก็แว่วๆมาว่างานนี้จะเป็นธีมงานแต่งนั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าออมรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ
อือหือ
ก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs> เดือนสิงหาค่ะ ไปวันที่ 16 กับ 17 16 จะไปเซี่ยงไฮ้ก่อน 17 จะบินไปกวางโจวค่ะ ก็เหมือนเป็นงานเอเชียทัวร์ครั้งแรกที่แบบมัน scope ใหญ่มากสำหรับออม แล้วก็ไปกับไมค์ด้วยค่ะ ก็ มันในงานคือเราไม่ได้แค่แบบจะ เหมือน fan meeting ปกติเราเหมือนออมกับไมค์ทำโชว์ด้วย <laughs> ก็มีโชว์ที่ กึ่งกึ่ง performance กึ่งกึ่งละครเวที ทำคู่กันค่ะ แล้วก็มีช่วงที่ให้แฟนคลับแบบขึ้นมาร่วมสนุกกับเราหรือว่า คือออมอยากทำให้รู้สึกว่าเอ้ยแฟนคลับเนี่ยได้เข้าถึงออมกับไมค์จริงๆ เวลาที่เราไปที่เมืองจีน เพราะว่าก็มีแฟนๆหลายคนที่รออยู่ค่ะ ก็กังวลค่ะ <laughs> ก็ จะพยายามเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ อยากทำให้แฟนๆที่นู่นประทับใจค่ะ
แสดงว่าก็กลายเป็นคู่จิ้นของที่นู่นไปด้วยเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ คือจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้แบบเหมือนแถลงข่าวเป็นทางการอะไรเงี้ย ก็คือบอก ต่ออ่ะก็มีคนทราบโปรเจกต์แล้วส่วนใหญ่จะไปโปรโมทที่เมืองจีนมากกว่าเรื่องแคมเปญอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคนทักมาเยอะแล้วก็บอกว่าเอ้ย มาเร็วๆอะไรเงี้ยอยากเจออะไรเงี้ยเพราะว่าออมกับไมค์ก็ยังไม่เคยไปเมืองจีนพร้อมกันค่ะ
ก็แน่นอนนะก็เขาได้ไปกลางต่างประเทศก็ต้องตื่นเต้นนะแล้วก็ได้เป็นการออกไปแบบ
อ่า ก็ตื่นเต้นมาก อืม
ออกไปนอกประเทศอะแล้วก็ไปเจอแฟนคลับก็ต้องรู้สึกดีอะตื่นเต้นภูมิใจดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม แล้วเดี๋ยวจะไปบินไปที่เซี่ยงไฮ้ก่อนแล้วก็ต่อด้วย
<coughs> กวางโจว
กวางโจวนะ
ก็ไหนๆไปจีนแล้วไงใช่ไหมก็เที่ยวซะเลยในโอกาสนี้ด้วยนะคะ
อืม มาต่อด้วย
ก็ยินดีด้วยนะคะ
แมงเม่าดีกว่า